วันนี้นะครับเรามาเอาใจคนขับขี่รถจักรยานยนต์กันบ้างนะครับ เรามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการเลือกสีหมวกกันน็อกยังไงนะครับที่ทำให้คนอื่นนะครับที่ใช้ถนนร่วมกับคุณนะครับเกรงใจคุณนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับพยายามใช้หมวกกันน็อกสีชมพูนะครับจะทำให้คนอื่นเกรงใจนะครับทำอะไรก็เหมือนว่าเหมือนไม่อยากไม่กล้าปาดไม่กล้าเบียดคุณนั่นเองนะครับวันจันทร์นะครับสีที่เหมาะนะครับกับการที่ขับขี่บนท้องถนนแล้วใครเห็นใครก็เกรงใจก็คือสีเขียวนั่นเองนะครับพยายามใช้ที่เป็นสีเขียวหรือว่าโทนเขียวๆเนี่ยจะทำให้ใครแบบว่าเหมือนคนที่อยากจะมาปาดหน้าคุณเบียดคุณแทรกคุณอย่างเงี้ยมันจะลดตรงนี้ลงไปได้นะครับแต่คนที่เกิดวันอังคารนะครับสีที่จะทำให้คนอื่นเขาแบบไม่อยากจะมาเข้าใกล้คุณนะครับก็คือสีเทาดำหรือน้ำตาลนั่นเองนะครับแต่คนเกิดวันพุธนะครับสีที่เหมาะนะครับที่อยากจะแบบว่าสีหมวกกันน็อกที่เหมาะนะครับก็คือสีส้มหรือสีแสดนะครับจะทำให้คือใครก็เกรงใจคุณวันพฤหัสนะครับสีที่เหมาะกับหมวกกันน็อกก็คือสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับมันจะทำให้เขาเรียกว่าคุณมีประกายออร่านะครับทำใครใครเห็นก็ใครก็เกรงใจนะครับเขาเรียกว่าให้ความเคารพในสิทธิส่วนบุคคลซึ่งกันและกันนะครับสำหรับคนวันศุกร์นะครับสีที่เหมาะนะครับในการเลือกหมวกกันน็อกนะครับก็คือสีขาวสีเหลืองหรือสีครีมนะครับจะทำให้คนรอบๆตัวคุณนะครับค่อนข้างจะเกรงอกเกรงใจนะครับไม่อยากจะมาก้าวล้ำสิทธิส่วนบุคคลของคุณนั่นเองนะครับวันเสาร์นะครับสีที่เหมาะครับก็คือสีพวกสีเมทัลลิกนะครับอย่างเช่นสีบรอนซ์เงินบรอนซ์ทองแล้วก็ บรอนซ์ทองแดงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับสีที่เป็นแบบสีแบบสีพวกเมทัลลิกทั้งหลายแหละอย่างเงี้ยหมวกกันน็อกพวกนี้จะทำให้คนที่ขับขี่ใกล้ๆคุณค่อนข้างเกรงใจคุณแล้วก็พยายามจะแบบเขาเรียกว่าเว้นระยะจากคุณนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าสีของหมวกกันน็อกครับจะช่วยให้คุณปลอดภัยนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือสตินะครับการขับขี่บนท้องถนนนะครับต้องการสติเป็นอย่างมากนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามคิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ